โอ้โหเมื่อกี้เสด็จเลย
โอ้โห
เอ๊ะ
อยู่ด้วยกันมาไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้
โอ้ยจะสืบพันธุ์จะสืบพันธุ์ไปไงเดินเข้าไปเหลียวหูก่อนเลย
<laughs> เลียวหูบ้าเลยทะลึ่ง
เมื่อกี้เห็นน่ะ
เนี่ย
นี่พูดซะเกินเรื่อง
มันต้องอย่างนี้เนี่ยคนเราก่อนจะได้กันต้องคมก่อนต้องคู่ก่อนนะ แจ๋วเลย
ตัดไม้ข่มนาม
ไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้เลย
เออ
มีเหมือนกันนะเราอะไร
เออ
อะ
อันนี้ มีแค่พวกเราเนี่ย
มีแค่พวกเราสามคน
พูดกันแต่เราเราเลย
คุยกันแต่เรานะ
ไอ้คุยแค่นี้
ไปดิกลับบ้านไป
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปไป
มาตั้งเยอะจะไล่ไปกลับทำไม
ก็คุยกันแต่เราอะ
ก็เขามาดูเรา
เขาคุย
อ๋อเต็งต่างเราไม่ได้ยิน
ในเรื่องในเรื่อง
มีเรื่องอะไรมีเรื่องอะไร
มีสิ
อะไรอะ
อย่าดังไปนะ
อ่าอ่า
รู้กันแค่นี้นะ
รู้กันแค่เรานี่แน่
ยังทำไม่เป็นว่ะ
ยังทำไม่เป็น
เออ
เออเจ็ดเลย
ตาย
เออแย่เลยยังไง
และอเนกลาภโดยกูอายเขาไหมเนี่ย
ยัง ยังทำไม่เป็นอีกนะโอ้ บวชแล้วเรียนแล้วยังทำไม่เป็นอีก
เออ
ไม่ไม่แอบดูพ่อกับแม่เขาบ้างอะเรา ไม่ไม่ดูบ้าง
ปร ปรมาจารย์
ไม่ใช่มึงนะเบล
โธ่ผมนี่ที่สุด
<laughs> ดีใช่ไหม
เลวเนี่ย
<laughs>
ทำไมวะนะ
เป็นสัก
ยังทำไม่เป็นโอ้
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลมอบให้กับพระเอกสอนรามอ้าวเชิญดาวตลกทั้งสองครับเนี่ย
ผมไม่จูนนะครับ ขอบคุณครับ
ลุกขึ้นขึ้นยืนก่อนแล้วนั่งต่อ อ้าวเขาเรียก
พี่เต๋า
เขาเรียกจริงนู่น เออ
ใจร้าย
เออเบลไม่เอาไม่ต้องให้มันให้เต๋าคนเดียวเลยครับ
ขอบคุณ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาตังค์
ได้แม่ผมขายที่ได้
อ๋อ
โอ้โห
แม่ผมไม่สนใจแม่ผมขายที่ได้ผมไม่สนหรอก
ที่ดินน่ะเหรอ
ที่เคียบุรี แม่ผมขาย
เฮ้ย รับดิ
นี่
เอาที่เอาที่
ไม่เอาครับไม่เอา
เอาครับเอาครับ
ไหนบอกเมื่อกี้แม่มึงขายที่ได้อะ
ช่วงนี้ช็อต ช่วงนี้แย่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณที่นะครับรับโดยนะครับที่กับเป็นความมาก
มึงพูดอะไรวะ
มึงเก็บเสียงไว้เล่นฉากหน้ามึงจะพูดอะไรดังนักหนาล่ะ แม่ ยังทำไม่เป็นไงนี่จะบอกจะประสบการณ์จริงๆเลยนะ
อืม มีแล้วไม่ใช่มันแบบสอนกันได้ไหมล่ะ
มันสอนได้ดิมันพูดได้
ลองไหนเล่าให้ฟังสิ
นี่นี่นี่ พูดแล้วทำตามนะ
เออเออ
เดี๋ยวคืนนี้ยามสองใช่ไหมล่ะ
ทำไงอ่ะ
ไปที่ห้องเร็วดีเลย
ไปที่ห้องเลย
เปิดไปที่เปิดประตูห้องก็เข้ามาเลย
อะไรอะไรนะ
เปิดประตูห้องแล้วเข้าไปเลย
เออเปิดประตูห้องเอาเลยพอเปิดประตูห้องปุ๊บ
แล้วไงต่อ
ดับไฟดับไฟให้มืด
เปิดไฟแล้ว
เล็งเตียงให้แม่นเลยนะ เดินไปใกล้ๆขอบเตียง
เอ้ย
ไปถึงถึงขอบเตียงแล้ว
อุ้ย อะ
ถึงขอบเตียงแล้ว
ถึงขอบเตียงพอถึงขอบเตียงปุ๊บทำไงแล้วทีนี้
เออ
สองเจ้า
ปูเสือนอน
ถอดเสื้อออก
ถอดเสื้อออก
ถอดเสื้อออกทีนี้ปั๊บเด็กถอดกางเกงออกเลย
มึงพูดอะไรมึงพูดอะไร
ไม่
อะตุ๊กตาตีหัวแม่มซะ
มันลุ้นมันลุ้นไง
เอ้ยมึงพูดให้รู้เรื่องเขาจะได้ฟัง
เออนี่ถอดกางเกงออก
พูดชัดๆช้า
เออ
ถอดเสื้อถอดกางเกงปุ๊บค่อยๆก้าวขึ้นเตียง
เออ เออ
ๆนี่แล้วไงต่อ
ก้าวขึ้นเตียงปุ๊บ
เตียงไหนอ่ะ
เตียงนอนเร็วดีสิ
มันมีสองเตียง
ไอ้ที่เขานอนหน้าที่เขา
แล้วมีเตียงคู่ด้วย ก้าวขึ้นเตียงเร็วดีน่ะ
ขึ้นเตียงที่เรวดีนอนเหรอ
เออ ค่อยๆเปิดผ้าห่มออก
แล้วไง
ไอ้
เฮ้ย
อย่าสลัดแรงนะ
ทำไมอ่ะ
เผื่อเร็วดีโตด
อ๋อ เพื่อกลิ่นมันตีขึ้น
เห็น อันแน่
รู้ดิอีก
ค่อยๆถอด
เป็นลำไส้เรวดี
ถอดผ้าห่มออกดึงออก
ถามว่าแล้วแล้วไงต่อ
เออ
เอามือเขี่ยก่อนเด็กเขี่ยหลังก่อน
ไอ้จ๊ะจ๊ะจ๊ะ
<laughs> ตื่นปะวะตื่นปะวะ
สะกิดเรวดีอ่ะ
จะลุ้นเลยแหละเออสะกิดเร็วดีปุ๊บ
แล้วไงต่อ
ล้มตัวนอนใกล้ๆเลย
เออ
นอนนอนกันเลย
เออนอนใกล้ๆเร็วดีเลย
แล้วไงต่อ
หลับแม่งเลย
เอ้า โอ้ยหน้ามืดเรามาตั้งตั้งนานให้นอนแม่
ไอ้กูพูดขนาดนี้เลยเขายังไม่รู้อีกอ่ะ
มึงก็เขายังไม่เคยมึงก็
ไม่
ไม่เคย
พูดให้เขาลูกเคยสิ
แล้วทำไงอ่ะ
สรุปแล้วนอนนอนแล้วหลับไหม
ขอเดชะ ไม่ต้องนอนไม่ต้องนอนทำต่อไปทำต่อไปอะไรดีเราทำต่อไป
ยังไงยังไงล่ะ
นี่นะนี่จะทำอย่างเมื่อกี้นั่นแหละ
เออ
พอเปิดผ้าห่มผ้าห่มอะไรปุ๊บถ้าเกิดเขาตื่นสักก่อนเนี่ย
ปะ
อืม
เราใช้วิธีกระหม่อมฉันเลย
ยังไงวะ
นี่ทำไง
มือแขนซ้ายแล้วเนี่ยนะ
เออ
จับแขนขวาเขาไว้
นี่
จับแขนขวา
เอาประสบการณ์มาเล่าเลย
ประสบการณ์จริง
แขนขวาเนี่ยจับแขนซ้าย
จับแขนซ้ายไว้
ขึงพืชขึงพืช นอนนี่ ขาซ้ายเนี่ย
ขาซ้าย
เกี่ยขาออก
คนร่วมประสบการณ์ยืนดู
ไปแม่งออกมายืนมองกันเต็มเลย
เอ๊ะมันจะจำสูตรมันจะจำสูตรกันสิ
จะจับ ขาซ้ายขาซ้าย
นี่จับอย่างนี้ไหม
เออจับงี้
ขาซ้ายเนี่ย เขี่ยขาขวาออกเอ๊ะ
เกี่ยขาขวาเกี่ยขาขวาออกเออ
เอออยู่ตรงกลางแล้วเราอยู่ตรงกลางแล้ว
เหมือนลำไทยกิ๊ก
นี่ขาขาขวาทำอะไร
ทำไงอ่ะ
เขี่ยกางเกงดิ
เออ โอ้โหนี่
เขี่ยกางเกงลงนี่เขี่ยกางเกง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ล้ำล้ำ
ลง
เออ
เขี่ยกางเกงลงหัวหน้าไม่รู้จะทำอะไรเนี่ย
ทำไงอ่ะ
ซ้ายซ้ายซ้าย
เอ๊ะ
เกินซ้ายไปเขี่ยไปซ้ายไปเขี่ยกางเกงไปทำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย
เออ
เออ
ไงครับ
หงิกแดกดิ
เออ
ไปอยู่ไงอย่างเงี้ย
มึงบ้าไงเรา วิ่งหน้ามืด
เออยังไงสรุปยังไง
เอางี้เลยฝ่าบาทเขาว่าคน